เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของรถ 7 ที่นั่งนะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ ปี 2018 ราคาพิเศษนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นตัว 2.4 ตัว V ขับ 2 นะคะ เป็นตัวปี 18 จดปี 2018 เลยนะ คันนี้ราคาเพียง 849,000 บาทนะคะ มาอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ได้สีดำด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตามหารถเกรด A ที่ทางบริษัทเพชรยนต์คัดไว้ให้ไม่ควรพลาด วันนี้น้องจ๋าเอามาให้ชมค่ะนะคะ อันดับแรกเลยนะคะน้องจ๋าให้มาชมรายละเอียดของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหลี่ยมสันของตัวรถเนี่ย นะคะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight สวยๆนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ทะเบียน 6กไก่ยอยักษ์นะคะ608 นะคะ ทะเบียนนี้ลูกค้าได้ไปเลยนะ สวยมากนะคะ รถสวยมาก รายได้ 30,000 นะคะท่านผู้ชมเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเอารถ7ที่นั่งสวยๆ สไตล์ PPV ไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัว แล้วก็เป็นรถมือสองที่คัดเกรด แล้วก็คุณภาพเดิมโครงสร้างเดิมๆนะคะ ตัวรถสวยจริงค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดูแกบด้านข้างนะคะ ดูคิ้วซุ้มล้อสภาพสวยสภาพเดิม เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยใหม่นะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ได้ดี4ล้อนะคะแม็กก็เป็นแม็ก standard เดิมโรงงาน ซึ่งรถของเราเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก่อนที่จะเอามาให้ลูกค้าแต่ละคันเนี่ย เราจะมีการคัดสรรตรวจสอบคุณภาพก่อนนะคะว่ารถของเราต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะคะ แล้วก็ถึงจะส่งมอบให้คุณลูกค้าไปใช้งานต่อนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ original โรงงานเดิมหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น rack หลังคา ไม่ว่าจะเป็นด้านของประตูนะคะ บันไดทางขึ้นหรือว่าเป็นตัวล้อเนี่ยนะคะ เราใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวรถสวยนะคะ รอแค่น้องก็จ๋าสปาอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า แกบข้างสวยเดิมนะคะ เหลี่ยมเนี่ยไม่มีผิดรูปนะ แคสซีแท้แคสซีเดิมทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชมล้อแม็กเนี่ยนะคะ ให้ดูความเดิมว่าแม็กเนี่ยนะคะ สภาพเดิมขนาดไหนนะคะ พวกล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงเนี่ยก็ได้ครบทั้งหมดนะคะ ดูไฟท้ายค่ะท่านผู้ชม ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวสปอยเลอร์สวยๆนะคะ กระจกด้านหลังไร้ฝ้าคันนี้นะคะ ฟิล์มเสียเดี๋ยวจะจ๋าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทุกคนนะ ฟิล์มเสียเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเปิดอัตโนมัติไฟฟ้าค่ะ เดิมทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมนะ ด้านหลังสวยๆเลยนะคะ7ที่นั่งไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะท่านผู้ชมนะคะรายได้ 30,000 เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำแล้วก็ทางเพชรยนต์เราก็คัดสรรเฉพาะรถเดิมๆมาให้ลูกค้าใช้งานนะคะ ดูตัวน็อตด้านข้าง สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ รายละเอียดตัวรถน่าใช้งานมากนะคะ ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ กับคุณลูกค้าที่จะควักเงินในกระเป๋ามาผ่อนหรือว่าจะซื้อสดนะคะ คุณลูกค้าสามารถให้ช่างนะคะ มาตรวจสอบมาเช็คคุณภาพรถกับจ๊อจ๋าได้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะ ถ้าคุณลูกค้ายังไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพนะ น้องจ๊ะจ๋าสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้ทุกอย่างเลย ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็ความพึงพอใจลูกค้าเลยนะคะ เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะเดิม standard โรงงานนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะแบบแขวน ให้ดูว่าเบาะเนี่ยไม่มีการชำรุดนะ เพราะว่าถ้ามันชำรุดหรือว่าไม่ใช้งานไม่ได้น้องจ๊ะจ๋าไม่เอามาขายให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ นี่ไฟส่องทางนะคะถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรง ป้ายแดงให้มายังไงได้ไปแบบนั้น วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพายุเข้าช่วงนี้ นี่เลยนะคะ เรามาเอารถสวยๆ มาเอารถที่ตอบโจทย์การใช้งานไปไว้ใช้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นั่นเองเนาะ PPV เนี่ยก็คือรถอเนกประสงค์นะคะ เดินทางไกลได้สะดวกสบาย แล้วก็ตัว Fortuner เนี่ยขึ้นชื่อในส่วนของเรื่องความทน การประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ขับดีดีนะคะท่านผู้ชม ขับดีมากน้องจ๋าบอกเลยเอ๊ะใช่สิเซลก็บอกว่าขับดีขับดีแต่จ๊ะจ๋าใช้รุ่นนี้อยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะจ๊ะจ๋าก็เลยสามารถรีวิวได้เต็มปากเต็มคำว่า Fortuner เนี่ยทนจริงนะคะจ๊ะจ๋าใช้งานมา 3-4 ปีแล้วนะคะ ของจ๊ะจ๋าเนี่ยก็คือไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าใช้อยู่หรือประหยัดน้ำมันถือว่า save ด้วยนะคะ เติมน้ำมันต่อเดือนทำงานกลับบ้านเนี่ยเดือนละ 2,000 เท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมถือว่าประหยัดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่สภาพจราจรแล้วก็การบรรทุกลูกค้านะ แต่เรื่องคุณภาพเดิมๆนะคะ คุณลูกค้าให้ดูโครงสร้างตัวรถก่อนว่ารถไม่มีชนจริงๆ พวกฟิล์มเนี่ยถ้ามีฟิล์มบานไหนเสียเมื่อกี้ที่จ๊ะจ๋าบอกฟิล์มด้านหลังเสียเนาะจ๋าก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คือถ้าไม่พร้อมเนี่ยจ๊ะจ๋าไม่ปล่อยให้ลูกค้าแน่นอน รถที่คุณลูกค้าได้ไปต้องพร้อมใช้พร้อมขับ และเราก็มี warranty บริการหลังการขายนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าสบายใจในเรื่องการส่งมอบ และการไปใช้งานต่อของคุณลูกค้าค่ะนะคะ ตัวรถเดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชมสวยๆใหม่ๆนะ ราคาถูกที่สุดในร้านเลยคันนี้ 849,000 headroom สวยขาวสะอาดนะคะท่านผู้ชมนะคะ headroom สวยขาวสะอาดนะคะ ตัวเบาะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ที่พักแขนเนี่ยไม่ได้ชำรุดอย่างที่คิดนะ คุณลูกค้ารถราคา 849,000 นะ คุณลูกค้าซื้อไปปุ๊บจบครบเลยที่เดียว หรือใครมีรถเก๋งเล็กอยู่แล้ว มีกระบะอยู่แล้ว อยากขยับขยายหรืออยากเอามา turn จ๊ะจ๋าก็รับ turn นะคะ แต่ขอที่ว่ารถรับ turn เนี่ยต้องรถสภาพเดิมเหมือนกันนะ นี่สภาพเดิมๆนะคะมืดนิดนึง แต่ความจริงเนี่ยน้องก็จ๋าอยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ซื้อรถราคา 800,000 900,000เนี่ย 7-8 แสนเนี่ยยังไงน้องจ๋าก็อยากให้ลูกค้ามาดูด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อความมั่นใจสบายใจทั้งลูกค้าแล้วก็สบายใจทั้งจ๊ะจ๋านะนี่นะคะเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางใช้งานได้ปกตินะคะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะ ใช้งานได้ปกติ warranty หลังการขายเรามีรถซื้อไปมีปัญหาโน่นนี่นั่น เรารับประกัน support ลูกค้านะคะ เรามีนะ นี่คอนโซลด้านหน้าสวยใหม่นะคะ ตัว แอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธมี Apple CarPlay นะคะ มีโหมด Eco Mode Power Mode มีโหมดกันลื่นไถลแล้วบอกเลยว่าปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะสำหรับรุ่น Fortuner เนี่ยไม่ค่อยมี หรือแทบจะไม่มีเลย แค่ลูกค้าดูแลตามระยะการใช้งานของเขาก็ดูแลบำรุงรักษาทนุถนอมตามอายุการใช้งาน ดูแลเขาดีๆนะคะ เขาก็จะรักเราค่ะท่านผู้ชมนะคะ แต่เรื่องคุณภาพรถแล้วก็ที่น้องจ๋าเอามาเสริมให้วันนี้ก็คือเอาความเดิมเอาความสวยนะคะ ความ คุ้มค่ามาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับความลูกค้าว่าชอบหรือยังนะคะ ว่าชอบสีดำไหมคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหรือยังนะคะน้องก็จ๋ามีให้ไม่ซ้ำคันแน่นอนนะคะ แล้วก็รถของเราไม่มีเก่าสต็อกนะ มีมาไปขายไวนะคะ มีมาขายไปนะคะ รับเข้าขายไปนะคะท่านผู้ชมแต่เราต้องคัดเกรดมาให้ลูกค้าก่อนได้เลือกสรรนะคะทุกลูกค้ามีตัวเปรียบเทียบได้ลูกค้าสามารถเปรียบเทียบได้ว่าตรงนี้ราคาแพงตรงนี้ราคาไม่แพง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าน้องจ๋าขายรถไม่ได้ล้ำราคากับที่อื่นนะคะหนึ่งเลยน้องจ๋ามีบริการหลังการขาย2จ๋าได้คุณภาพ นะคะ คุณภาพไม่ใช่ว่าปากเปล่านะ คุณภาพวันตีที่ได้หนูก็ได้จากทางแบงค์ได้จากหน่วยงานกลางที่เขาให้รางวัลเรามานะคะ ดูพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเดิมนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดไม่มีการ แก้ไขนะ นี่นะคะ สภาพเดิมไม่150,000ค่ะคันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงราคา 849,000 ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ กับราคานี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้น้องกระจ๋ารีวิวจุดไหนเพิ่มเติมในส่วนของตัวรถ ว่าน้องกระจ๋ารีวิวไม่ละเอียดยังไงนะคะ คุณลูกค้าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาเลย แต่ส่วนใหญ่นะคะน้องจ๋าจะให้ดูรายละเอียดรอบคัน เพราะว่าทำไมไม่แกะกระดูกงูให้ดูบ้างล่ะจ๊ะจ๋าทำไม ไม่ ทุกซอกทุกมุม เพราะว่าน็อตมันเดิมอยู่แล้วค่ะนะคะ เวลาน้องก็จ๋านะคะรีวิวเนี่ยน้องจ๋าจะให้ดูความเดิมความช้ำน้อยช้ำมากว่ารถมันเดิมยังไงทำไมจ๊ะจ๋าไม่ได้แกะกระดูกงูให้ดู เพราะว่าถ้าน้องก็จ๋ารีวิว100 คันแกะ100 คันเซลล์50 คน เดี๋ยวรถนะคะ ก็ช้ำพอดีค่ะท่านผู้ชม นี่คือเหตุผลที่น้องจ๋าทำไมไม่แกะกระดูกงูให้ดู เพราะว่าถ้าลูกค้ามาดูลูกค้ามาแกะดูเองได้นะคะน้องจ๋าไม่ห่วงเพียงแต่ว่ามันเดิมอยู่แล้วนะคะหนึ่งนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมยังไงลูกค้าก็ตรวจสอบเองด้วยตาเปล่าได้อยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้คือเอาความจริงใจมาให้ เอามาให้ดูว่าคันนี้ลูกค้าชอบหรือยังนะคะอุ้ยคันนี้ถูกชะตาหรือยัง คันนี้ถูกโฉลกคันนี้สวยนะคะ คันนี้ชอบนะคะ เอาเลยค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็มาทดลองขับ ถ้าทดลองขับแล้วไม่ชอบเปลี่ยนคันได้ หรือไม่เอายินดีคืนเงินนะคะ นี่คือความต้องการแล้วก็การรีวิวของรถของน้องจ๊ะจ๋านะไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะนะคะ มาดูในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะท่านผู้ชมนะ ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะท่านผู้ชมนะ ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ ตัวแบตเตอรี่เดิมนะคะ แบตเตอรี่เดิมไหม <laughs> เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เปลี่ยนให้ใหม่เลยตั้งแต่ปี 66 แล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะ แล้วก็ตัว น็อตยึดโคมไฟสภาพเดิมสภาพสวยนะคะเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ คุณภาพเดิมขนาดนี้ลูกค้าคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็เรื่องสีรถนะคะลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะกังวลเรื่องสีเนาะว่าสีกลับมาไหมคือสีมายังไงเราตั้งขายอย่างนั้นค่ะท่านผู้ชมเราจะไม่มีการกลับสีนะทำไมถึงมั่นใจว่าไม่มีการกลับสี เพราะว่าถ้ารถกลับสีเราจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะจ้าจ๋าเขาบอกเลยถ้ารถกลับสีมาเราจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ นี่น็อตเดิมสภาพเดิมทุกตัวไม่มีขยับลูกค้านะคะ น้องจ้าจ๋ามีช่างนะคะ มาตรวจ inspector ให้อีก 274 รายการนะคะ มาตรวจ inspector ให้อีก 274 รายการ ถ้าลูกค้ายังไม่มั่นใจลูกค้าจ้างช่างมาตรวจอีกได้เลย แต่เขาก็ตรวจเหมือนกันกับช่าง inspector ของจ้าจ๋านี่แหละ แต่ลูกค้าจะเสียเงินซ้ำซ้อนนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะน็อตเดิมนะคะ สภาพเดิม ใครมองหาความคุ้มค่านะคะ ใครมองหารถ7ที่นั่ง สภาพเดิมเครื่องยนต์ไม่มีขยับน็อตไม่มีแกะแบบนี้นะคะ น้องจ้าจ๋าแนะนำเป็นคันนี้ทำไมแนะนำเป็นคันนี้เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ราคามันไม่ได้แรงมาก ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะรถเดิมทั้งหมดนะคะรถเดิมทั้งหมดจริงๆนะคะ ถ้าไม่เดิมไม่ขายนะคะท่านผู้ชมไม่เดิมไม่ขายไม่เดิมจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมนะคะบอกเลยแม้กระทั่งน็อตขยับโหลดเตี้ยลงหรือว่ากลับสีมาเล่มเต็มเราก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะแต่ถ้าลูกค้าจะซื้อสดนะคะ เล่มเราก็มีพร้อมนะ เล่มเราก็มีพร้อมนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขออาชีพชัดเจนนะคะ ไม่ติดบูโรนะคะ หรือว่ามีการติดบูโรแล้วก็เคลียร์แล้ว เอารายละเอียดเงื่อนไขมาคุยกับจ้าจ๋าก่อนนะคะ วันนี้น้องจ๋ามีความสวยความเดิมมาให้ นะคะ อยากจะดาวน์ก็ทำได้ อยากจะฟรีดาวน์ก็ทำได้นะคะ ออกไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะคุณผู้ชมนะคะรถ7ที่นั่งนะคะ ออกไม่ได้ยากอย่างที่คิดและที่สำคัญน้องจ๋าไม่บังคับดาวน์ด้วยว่าดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งคำถามเวลาลูกค้าโทรมาส่วนใหญ่ชอบถามว่าดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์น้องจ้าจ๋าบอกเลยนะ ด้วยความที่จ้าจ๋าเป็น dealer เกรด A นะคะ เงื่อนไขสิทธิพิเศษน้องจ้าจ๋าจะได้ดีกว่าที่อื่นทำไมที่อื่นถึงบอกว่าต้องดาวน์เท่านี้เท่านี้ทำไมจ้าจ๋าบอกว่าฟรีดาวน์ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า เพราะว่ารถทุกคันน้องจ้าจ๋าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ซึ่งเต็นท์ทุกเต็นท์ไม่สามารถทำได้แบบนี้นะคะปรึกษาน้องจ้าจ๋าได้ถ้าอยากรู้เงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรืออยากให้น้องจ๋าช่วยเหลือดันเคสให้ยังไง น้องจ้าจ๋าปรึกษาให้ก่อนได้สแกนเคสก่อนเบื้องต้นค่ะ ถ้าชอบรถจองเข้ามาค่ะ จองไม่ผ่านยินดี ซื้อจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านยินดีคืนเงิน จองมาแล้วไม่ชอบรถอยากโยกคันโยกให้ได้ จองมาแล้วไม่ชอบรถไม่อยากจัดไฟแนนซ์ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ